นี่ครับสำหรับยากันยุงให้งัวหรือไว้บ้านก็ได้ครับ แล้วแต่พี่น้องสะดวก
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำยากันยุงครับ คือทำเทื่อเดียวใช้ได้อยู่เป็นอาทิตย์ครับ ประหยัดกับประหยัดครับ ไล่ยุงให้งัวหรือจะไล่ยุงให้คนอยู่ในบ้านก็ได้ครับ ตามด้วยขวดเปล่าครับ ขวดน้ำเปล่า สิ่งที่สองครับ คือยากันยุงครับ ยากันยุงที่ทาครับ ทากันยุง กย 15 นะครับ ตัวที่สามนี่คือยาพาราครับ แค่สามอย่างนี่ครับ คือวัตถุดิบที่ได้ซื้อนี่คือมีสองอย่างครับ สองอย่าง สามอย่างครับ นี่ครับ สามอย่างครับ น้ำส้มสายชูครับ สามอย่างบวกกันใช้ได้ผลดีเกินคาดครับ ยุงบ่มีเข้ามาใกล้เลยครับ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ ครับ ก่อนอื่นเรามาทำ เอาขวดมาก่อนครับ ขวดน้ำเปล่า คือเราจะใส่วัตถุดิบเข้าไปในขวดครับ เพราะว่ามันจะได้แขวนไว้ครับ แขวนไว้ในบ้านหรือไว้ตามคอกวัวแล้วแต่จะเอาไปใส่ครับ เราต้องเจาะรูนี่ครับ เจาะรูเพื่อว่าให้กลิ่นของยากันยุงมันออกมานี่ครับ เจาะไว้นี่ครับ ง่ายสุดคือใช้ไฟลนครับ มันจะเป็นรูระบายกลิ่นของยากันยุงครับ ออกมาได้ ครับ ผมทำเป็นสองขวด เพราะว่าผมจะใส่สองซองครับ ใส่สองทีก็ได้ครับ ครับ อีกขวดหนึ่ง ทำกันได้ง่ายๆครับ ทำกันเทื่อเดียวใช้ได้เป็นอาทิตย์ครับ ครับเจาะให้ได้สี่รูครับ ครับ ง่ายๆ ครับ บัดนี้คือเติม นี่แหละครับ วัตถุดิบเฮา คือยากันยุงครับ ยาทากันยุง ผมจะใส่ขวดละซองครับ เพราะว่ามันจะเป็นโตะไล่ยุงหนีครับ บ่ให้ยุงเข้าใกล้ กลิ่นมันจะส่งกลิ่นออกมารูที่ปาดไว้นะครับ คือกลิ่นที่ยุงบ่ชอบครับ สิ่งที่สองครับ พาราครับ เม็ดหนึ่งครับ ต่อมา คือน้ำส้มสายชูครับ ผสมน้ำครับ จักหน่อย เขย่าให้ยาพารามันละลายครับ เอาเชือกมัด เพราะเราต้องไปแขวนไว้ครับ ครับคือนี่แล้วแล้วครับ แต่จะไปแขวนไว้ครับ ตามคอกงัวหรือตามบ้านก็ได้ครับ หม่องที่มันมียุงหลายๆนะครับ ครับอีกขวดหนึ่ง ขวดนี้ก็ทำคือกันครับ แบบง่ายๆ ไผๆก็ทำได้ครับ ถ้าเราซื้อนี่ก็5 บาทมันใช้ได้คราวเดียวครับมันก็เบิด แต่ว่าเราทำแบบนี้ มันใช้ได้โดนกว่ากันครับ คุ้มกว่ากัน ประหยัดก็ประหยัด บ่ได้สุมไว้ให้ควนยากครับ ตามคอกงัว แค่เรา มีสองสามอย่างนี่ ก็ได้แล้วครับ เติมน้ำเข้าไปครับ เสือกใส่ก็คือแล้วครับ เขย่า ให้มันเข้ากันครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ห้อยให้เบิ่งครับ ห้อยตามคอกงัวครับ ครับผมทำยากันยุง2 ขวด ขวดหนึ่งผมแขวนไว้บ้านครับ นี่ครับเพราะว่าอยู่บ้านยุงมันหลายครับก็เลยแขวนไว้บ้านนำอีกขวดหนึ่งผมจะเอาไปไว้คอกวัวครับ นี่ครับเพราะอยู่บ้านมันยุงหลายครับ ผมก็เลยแขวนไว้ขวดหนึ่ง นี่ครับสำหรับ ยากันยุงให้งัวหรือ ไว้บ้านก็ได้ครับ แล้วแต่พี่น้องสะดวก เอาไว้บ้านก็ได้ครับเพราะว่ามันจะ เป็นการไล่ยุงบ่ให้เขามาใกล้ครับ นี่ครับคือยาที่เขาทำแล้ว คือขวดนี้ผมเอามาไว้คอกงัวครับ แต่ก่อนนี่เพิ่นจะ สุมควันไล่ยุงครับแต่ว่าหลังจากนี้จะบ่ได้สุมอีกแล้วครับนี่ครับผมจะให้เบิ่ง นี่ครับเพิ่นสุมอยู่นี่ หลังจากที่ใส่ยากันยุงแล้วครับ ต่อไปจะบ่มียุงมากวนงัวอีกแล้วครับ ถ้าหากว่าบ้านพี่น้องคอกงัวมียุงหลาย พี่น้องก็ทำตามผมนี่แหละครับ แบบง่ายๆ แบบประหยัดครับ สำหรับการทำยากันยุงให้งัวครับ หรือให้คนก็ได้ครับ จุดลำบากได้เบิดครับ สำหรับการทำยากันยุงขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ